ปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
กล่องเดียว อาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือ5 วัน
5 วันเดินไม่ได้เลย
นอนอยู่ท่าไหนท่านั้น
ดีบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้วมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ ช่วยให้อาการดีขึ้น เพียงแค่2 สัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ผมรุดนะครับมาลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานสินค้าดีบูนแล้วนะครับอาการดีขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคุณแม่อาการเป็นหนักมากนะครับแล้วก็อายุเยอะด้วยแต่ทานสินค้าดีบูนเปลี่ยนไป แค่กล่องเดียวนะครับก็อาการดีขึ้นเลยนะครับคุณแม่สุนีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ68
68เนาะก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพซาปัวส่งของ
ซาปัว อ๋อขายส่ง
ใครส่ง
นะครับก็โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงมากๆสิครับเนาะต้องยกของยกอะไรนะครับ
แข็งแรงอ่ะ แล้วก็ไปอุบัติเหตุมา3 ปี
อ๋อแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อน
นะ ค่ะ
อุบัติเหตุอะไรครับตอนนั้น
อุบัติเหตุรถชนกัน
รถชน
รถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
สะโพกตรงนี้เหรอครับ มันแตกเลยใช่ไหมครับ
แตก
แล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่ารักษาแบบไหนเอ่ย
ก็เขาใส่เขาบอกใส่ไฟเบอร์หลายตังค์
<laughs> หลักแสนใช่ไหมครับ
580,000
580,000โอ้โหนะอาการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่รักษาแล้ว
ตั้งแต่กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้ว
ครับ คุณแม่ก่อนที่จะตัดสินใจทานดีบูนเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแล้วก็ปวด
แต่ มากินยาเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็ขับออกทางปลายเท้าก็ดีขึ้น
ครับ ทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดสินใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูนตัวนี้ครับ
เขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้ว
อ๋อ ครับ มีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้นนะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดู นะครับก็เลยลองทานไป1 กล่อง
ลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
แล้วร้อนออกไปขา
ไปขาไปเท้า
นะครับแล้วเวลาลุกเวลาจะเดินรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม
เบาขึ้นขามันไม่ขัดมันไม่ขัดนะ
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นมันไม่ขัด อันนี้แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
นะครับกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย นะครับผมก็อยู่กับพี่สุภาพรนะครับพี่สุภาพรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
65ค่ะ
ทำไมนะครับถึงได้ตัดใจทานดีบูนมีอาการยังไงครับ
ก็ปวดเข่าปวด หัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
แต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้ม
อ๋อหกล้มก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเป็นยังไงครับช่วงระหว่างตอนหกล้ม
หกล้มมันก็เดินไม่ได้เลยนะก็ไม่ แบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตกแต่เราเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
มันเกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือ5 วัน
5 วันเดินไม่ได้เลย
นอนอยู่ท่าไหนท่านั้นแหละ
ปวดถึงขั้นไหนครับเวลาเราเดิน
โอ้ยปวดคลานเลยค่ะ
ปวดคลานบางครั้งก็คลานเลยเหรอฮะ
จ้ะ
เอาแล้วงี้เราไปนู่นไปนี่ไปห้างไปวัดไปวา
ไม่ไป
ไม่ไปเลย เพราะเรารู้ว่าไปนี่ไม่รอดแน่
โอ้ไม่ยืนไม่ได้อ่ะ
ยืนไม่ได้เลย
ใช่มันเจ็บมาก
เจ็บมากเลยอยู่กับอาการปวดต่างๆเหล่านี้นานไหมครับ
2 ปีก็หากินมาหลายยี่ห้อแล้ว
ครับ
ทุกอย่าง
รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่เปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดีกินแล้วหาย
ครับ
ก็บอกลองซะหน่อยก็เลยสั่งมา
ครับ 2 กล่อง
2 กล่องคือเดินมันก็เบาขึ้น
เดินเบาขึ้น
เดินเบามันไม่ขัดนะ
ไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบาย
ใช่เพราะเมื่อก่อนนี้มันเราจะยกหัวเข่ามันก็ไม่ได้อะต้อง
แค่ยกหัวเข่าก็ไม่ได้
ใช่
มันยังไม่เดินเลยแค่ยกขึ้นเฉยๆนี่แหละ
ใช่ยกขึ้นโอ้แบบมันทรมานอ่ะมันเหมือนกับมันไปสีกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันปวด
ครับ ตอนนี้ก็เดินได้สบายเมื่อกี้ก็เดินไปรับผมที่หน้าปากซอยเลย
ใช่ ยืนได้นาน
ตอนนี้ทานไปแล้ว2 กล่องอาการดีขึ้นขนาดนี้แล้ว
ค่ะผู้ที่เป็นอาการอย่างดิฉัน
เรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับ
ค่ะ
เรื่องอาการอักเสบของเส้นเอ็นต่างๆนะครับแล้วก็ดีบูนผงตัวนี้ช่วยได้ท่านใดที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่นะครับลองตัดสินใจทานดูเลยนะครับ
ค่ะ ก็ ค่ะ
อย่างน้อยเซต2กล่อง 3 กล่องนะครับ
ดีมาก ดีมากค่ะ
พี่สุภาพรยืนยันว่าดีมากนะ
ดี
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อนิสากรนะคะ
ชื่อนิสากรมีอาการยังไงคะถึงมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยค่ะ
ค่ะ พอดีวันนั้นเริ่มแรก
ค่ะ
ก็ยกกระถางต้นไม้เข้ามาในบ้านนะรู้สึกว่ามันปวดหลังอย่างมากเลย
ค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ออกกำลังกายมาบ้างสองวันนะคะ2 วันติดก็
อ๋อค่ะ
พอมายกกระถางก็ยิ่งทำให้
ค่ะ
ปวดด้านหลังอะค่ะ เหมือนปวดกระดูกใช่ค่ะ
เริ่มปวดที่หลัง อ่าฮะแล้วทำไมถึงตัดสินใจทานดีบูน
ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้มัน
ค่ะ
เราปวดมากเราทนไม่ไหวไง
ค่ะ ค่ะ
เวลาจะนอนลงไปเนี่ย มันต้องพยุงตัวแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเลื่อนตัวลงนอน
คือหมายถึงค่ะ
มันปวดด้านหลังปวดกระดูกอะค่ะ
หลังจากที่เรายกกระถางเข้าบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคือมีอาการแล้ววันรุ่งขึ้นยังไงคะ
ปวด ก็ นอนลำบาก
นอนลำบากจะลุกจะนั่งลำบากอย่างนั้นน่ะเหรอคะอ๋อแล้วหลังจากที่ทานดีบูนไปอะค่ะวันแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มันรู้สึกดีขึ้นนะคะ
ค่ะดีขึ้น
ประมาณ
ค่ะ
10% นะคะ
อ๋อประมาณ 10% เลยนะคะแล้วก็ยังไงคะไหมค่ะ
ค่ะ ก็เลยทาน ต่อเนื่อง
ค่ะ
ค่ะ ประมาณ2 สัปดาห์
ทานต่อเนื่องเพียงแค่2 สัปดาห์นะคะแล้วอาการดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณ 70% นะคะ
เพียงแค่2สัปดาห์เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกอาการดีขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะค่ะ
ค่ะ ดีบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้วอาการที่เป็นเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยค่ะช่วยให้อาการดีขึ้น
ค่ะ
เพียงแค่2 สัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ฝากนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการนะคะ เหมือนพี่นิสากรนะคะ ที่มีอาการปวดหลังเจ็บหลังนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากความเสื่อมนะคะ หรือว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุเหมือนพี่เขาหรือว่าเกิดจากการทำงานนะคะ ก็มาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนได้เลยนะคะ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูงสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น